พลตำรวจตรีถากูล ณัฐีศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยได้แถลงผลการตรวจยึดจับกุมผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุขโมยรถไถนาโดยสามารถจับกุมพร้อมด้วยของกลางหลายรายการประกอบด้วยรถไถนาแทรกเตอร์คูโบต้ารถบรรทุกหกล้อหนึ่งคันรถเก๋งโตโยต้าสีบอลทะเบียนกไก่สฤษีห้าสามศูนย์นครราชสีมารถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู สีแดงทะเบียนทอถุงชอช้างหกห้าสามกรุงเทพมหานครโดยการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยได้รับแจ้งจากนายสุรพรมจันชมอายุ ห้าสิบห้า ปีชาวอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาว่าตนได้นำรถไถเข้ามาทำงานในเขตพื้นที่ของอำเภอปักธงชัยก่อนจะถูกขโมยไปซึ่งคาดว่าจะถูกซ่อนไว้ในพื้นที่เนื่องจากหลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้ขับรถออกตามหาและสอบถามจากเพื่อนที่อยู่ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีซึ่งก็ยังไม่พบว่ามีการเคลื่อนย้ายรถไถผ่านเส้นทางต่างๆแต่อย่างใดพร้อมวางกำลังให้ช่วยแจ้งเบาะแสหากพบมีการเคลื่อนย้ายรถไถขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการตั้งด่านสกัดตรวจอย่างเข้มงวดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาได้มีคนแจ้งเบาะแสว่ามีรถบรรทุกหกล้อกำลังบรรทุกรถไถแทรกเตอร์ขับออกจากพื้นที่ของอำเภอปักธงชัยไปยังถนน สามศูนย์สี่ มุ่งหน้าไปทางจังหวัดปราจีนบุรีเจ้าที่ตำรวจจึงทำการเข้าสกัดจับกุมไว้ได้โดยมีนายเอกพันธ์วงสว่างอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับรถหกล้อซึ่งบรรทุกรถไถที่แจ้งหายไว้โดยมีนางวรยาธิละธนาทีวากรอายุ สี่สิบเอ็ด ปีพร้อมด้วยนางสาววาสนาพลนิกรคอยขับรถเก๋งประกบตามมาด้วยและยังมีนายจักริดพลนิกรซึ่งเป็นสามีของนางวาสนาและนายเทพอมรปีตุโสอายุ ยี่สิบ ปีทำหน้าที่ขับรถนำดูต้นทางมาด้วยอีกคันหนึ่งเจ้าที่จึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวนซึ่งในเบื้องต้นผู้ที่ถูกจับกุมทั้งหมดอ้างว่าซื้อรถคันดังกล่าวมาจากนายประจวบปิธรรมาอายุ สี่สิบหก ปีโดยมีนายธีรชัยวัดคอนบุรีอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นคนจัดหารถมาอีกทอดเจ้าที่จึงเชิญตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาสอบสวนโดยจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดยังให้การปฏิเสธโดยกลุ่มแรกที่ถูกจับกุมขณะขับรถไถออกจากพื้นที่อ้างว่าซื้อรถมาจากนายประจวบขณะที่นายประจวบอ้างว่าเป็นเพียงนายหน้าขายรถกินเปอร์เซ็นต์ให้กับนายธีรชัยซึ่งเป็นเจ้าของรถขณะที่นายธีรชัยอ้างว่ามีนางไก่ซึ่งไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงนำรถมาขายให้โดยมีเอกสารแสดงเป็นเจ้าของรถที่คาดว่าจะเป็นของปลอมซึ่งเห็นว่ารถไถคันดังกล่าวราคาไม่แพงจึงซื้อเอาไว้และให้นายธีรชัยช่วยขายรถต่อให้โดยไม่ทราบว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมาก่อนที่จะมาถูกจับกุมดังกล่าวถึงได้รู้ว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมาอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากผู้ต้องหาทั้งหมดยังคงให้การมีพิรุธหลายอย่างโดยมีการให้การโยนกันไปเป็นทอดๆและพยายามโยนความผิดไปให้กับนางไก่ที่ยังคงไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบสวนขยายผลเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อมาประกอบสำนวนให้แน่นหนาเพื่อดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์กับผู้ต้องหาทั้งหมดต่อไปวัชรินทร์โมคมกุลถ่ายภาพอำนาจนักเทียมทีมข่าว ดี เอ็น News รายงาน